คณิตศาสตร์
กราฟและการนำไปใช้
ถ้าพร้อมกันแล้วตัวอย่างแรกค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาตารางความสัมพันธ์ของจำนวนไข่ไก่เป็นฟอง และราคาไข่ไก่เป็นบาท ซึ่งแสดงด้วยกราฟดังนี้ ต่อไปเขียนจุดลงบนกราฟตามจำนวนไข่ไก่เป็นฟอง และราคาไข่ไก่เป็นบาท จะเห็นว่าลักษณะของกราฟเป็นแนวเส้นตรงเดียวกัน จากกราฟจะได้ว่า จุด A แทนคู่อันดับ 1 5 มีความหมายว่าไข่ไก่ 1 ฟอง ราคา 5 บาท จุด B แทนคู่อันดับ 2 10 มีความหมายว่าไข่ไก่ 2 ฟอง ราคา 10 บาท จุด C แทนคู่อันดับ 3 15 มีความหมายว่าไข่ไก่ 3 ฟอง ราคา 15 บาท จุด D แทนคู่อันดับ 4 20 มีความหมายว่าไข่ไก่ 4 ฟอง ราคา 20 บาท จุด E แทนคู่อันดับ 5 25 มีความหมายว่าไข่ไก่ 5 ฟอง ราคา 25 บาท และจุด F แทนคู่อันดับ 6 30 มีความหมายว่าไข่ไก่ 6 ฟอง ราคา 30 บาท ตัวอย่างที่ 2 นักเรียนพิจารณาตารางความสัมพันธ์ของจำนวนน้ำดื่มเป็นขวด และราคาน้ำดื่มเป็นบาท ซึ่งแสดงด้วยกราฟดังนี้ ต่อไปเขียนจุดลงบนกราฟตามจำนวนน้ำดื่มเป็นขวด และราคาน้ำดื่มเป็นบาท จะเห็นว่าลักษณะของกราฟเป็นแนวเส้นตรงเดียวกัน จากกราฟจะเห็นได้ว่าจุด A แทนคู่อันดับ 1 8 มีความหมายว่าน้ำดื่ม 1 ขวด ราคา 8 บาท จุด B แทนคู่อันดับ 2 16 มีความหมายว่าน้ำดื่ม 2 ขวด ราคา 16 บาท จุด C แทนคู่อันดับ 3 24 มีความหมายว่าน้ำดื่ม 3 ขวด ราคา 24 บาท จุด D แทนคู่อันดับ 4 32 มีความหมายว่าน้ำดื่ม 4 ขวด ราคา 32 บาท จุด E แทนคู่อันดับ 5 40 มีความหมายว่าน้ำดื่ม 5 ขวด ราคา 40 บาท จุด F แทนคู่อันดับ 6 48 มีความหมายว่าน้ำดื่ม 6 ขวด ราคา 48 บาท และจุด G แทนคู่อันดับ 7 56 มีความหมายว่าน้ำดื่ม 7 ขวด ราคา 56 บาท ต่อไปตัวอย่างที่ 3 นักเรียนพิจารณาตารางความสัมพันธ์ของจำนวนผักบุ้งเป็นกำและราคาผักบุ้งเป็นบาท ซึ่งแสดงด้วยกราฟดังนี้ ต่อไปเขียนจุดลงบนกราฟตามจำนวนผักบุ้งเป็นกำและราคาผักบุ้งเป็นบาท จะเห็นว่าลักษณะของกราฟเป็นแนวเส้นตรงเดียวกัน จากกราฟจะเห็นได้ว่าจุด A แทนคู่อันดับ 1 15 มีความหมายว่าผักบุ้ง 1 กำ ราคา 15 บาท จุด B แทนคู่อันดับ 2 30 มีความหมายว่าผักบุ้ง 2 กำ ราคา 30 บาท จุด C แทนคู่อันดับ 3 45 มีความหมายว่าผักบุ้ง 3 กำ ราคา 45 บาท จุด D แทนคู่อันดับ 4 60 มีความหมายว่าผักบุ้ง 4 กำ ราคา 60 บาท และจุด E แทนคู่อันดับ 5 75 มีความหมายว่าผักบุ้ง 5 กำ ราคา 75 บาท เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เข้าใจได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ